มาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหนี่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 
คือบ่เข้านี่มา
อ้าวก็บ่รู้เจ้าเด้อค่ะนี่ค่ะ ถึงแล้วเด้อค่ะ
แล้วหาหม้องจอดรถก่อนเจ้าก็ลงหาทาง
กำลังหาหม่องจอดเด้อค่ะพี่น้อง
ผมแนะนำให้คุณกลับมาอยู่กับผมตอนนี้ดี
นี่ค่ะ โอ้โหดูเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นเวทีไหมคะเนี่ยเขาไปจอดข้างในก็ได้ค่ะ นี่ โอ้โห เวทีค่ะ ทุกคนเริ่มแล้วมั้งนี่ นี่เห็นบ่คะนี่นี่นี่โอ้นี่ไง
เขาบอกไปจอด
พ่อฮักแม่ฮักกับฮะ
จอดรถไหนได้ ครับผม
โอ้ทั้งพี่ก็มีพอทั้งพี่ดูค่ะทุกคนเห็นว่าพวกเยอะเลยค่ะนี่ยังอยู่ข้างหน้าอยู่คนได้หลายเนาะพ่อฮักแม่ฮักอากามาเด้อค่ะ ทุกคนไปหาเบิ่งหาเบิ่งหมองจอดนี่ค่ะโอ้โหเป็นไงคะทุกคนนี่คุณน่าค่ะ โอ้โหนั่นทุกคนเห็นบ่ค่ะโอ้โหได้ย่างตลาดกันเนาะเนาะพ่อค่อยเขาเนาะ
อืม ไปหาหม้องจอดแล้วบ่ไหว
ค่ะไปค่ะ นี่แหละเพิ่นจอดนี่ติ
บ่เหลียวจอดได้จั่งใด
ค่ะค่ะไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนหาหมองจอดพอไปบนกะมาเขาไปจอดหมองจอดรถบ่
อืมไหนหม้องจอดรถ
เอาก็เมื่อกี้ที่พ่อเลยไง เออนี่ค่ะ ถอยเลย มีรถมาบ่ล่ะรถก็นำมาตลอดเลยค่ะ อืมค่ะ นี่พุ่นนะเจ้าเจ้าที่เพิ่นก็นอนอยู่พุ่นนะเหยียบเรียบครบซะเนาะไปถอยแล้วก็กลับคืนเลยพ่อไปจอดกลับคืนได้บ่ล่ะได้ใช่ไหม
อืม
อ่านี่ได้ถึงได้แล้วค่ะทุกคนแต่ว่า <laughs> เลยมองจอดเนาะอ่ากลับรถเลยมีรถมาบ่ข้างหลัง
นี่หาซอยเลี้ยวกัน
เอาชะลอแล้วก็โยกบ่ได้เด้ยันบ่พ้นเด้อืมค่ะนี่ครับทุกคนนี่
อืมแม่นอยู่บ่วะ
เอาไปนี่แหละค่ะโอเคได้ไหมน่าจะได้อยู่แล้วอ่ะขอกลับในเด้อค่ะทุกคนเป็นของเซาตัวไหนหรือว่าของคนงานค่ะเจ้า <laughs> ขอแอบกลับค่ะแอบกลับค่ะ ขอโทษเด้อค่ะนี่ ไปค่ะ ไปเด้อบ่เป็นหยังดอกอ่าอ่าค่ะ อืมนี่ไปค่ะทุกคน เลยที่จอดรถเลยค่ะ บอกที่พ่อว่าเลยอันนี้ถ้าเขาจอดตั้งแต่ผลย่างมากก็ดีเนาะ
อืม
บ้านนี้ก็เขาที่จอดไปพอวะ
บ่เหลือ
อืม เลยเลยค่ะทุกคน <laughs> ปาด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 นี่ค่ะก็เป็นเป็นงานวัดเพิ่นจัดงานลอยกระทงเนาะอือหือ
น่าสิมีหม้องเข้า
หืมใช่ล่ะ
มีหม้องเข้า
บ่แม่นหม้องเนี่ยหม้องจอดมอไซค์เขาอยู่ว่ะก็หม้องที่เข้ามาหั่นนี่ จำได้ว่าหมองเฮามาที่พ่อว่าเอ้าน่าจะเข้านี่ติแต่พ่อเขาเลยไงอืมทุกคนคะเบิ่งเวทีพุ่นน่ะเห็นบ่คะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเวทีพุ่นน่ะโอ้โหเพชรมิตรตุเมลอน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 แหละโอ้โหนี่ค่ะเห็นบ่คะเพิ่นไม่ค้าไม่ขายค่ะทุกคนนี่เห็นบ่คะเวทีสวยมากค่ะโอ้ได้ขึงผ้าใบเลยมีที่จอดบ่
น่าสิมีนะ
ลองเขาบ่มีไหมไปไปพ่อเขาไปได้นี่ค่ะในเพิ่นควักแต่เห็นบ่ค่ะโอ้โหค่ะสุดยอดสุดยอดนั่นไปบนบนทั้งพ้นเพิ่นว่าให้บนเพิ่นบ่มือเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นควักไปแล้วค่ะไปบนทางโน้นค่ะนี่ค่ะสาธุค่ะนี่ค่ะ
หมอชีวกะ
ทุกคนคะนี่ค่ะหมอชีวกะใช่ไหมพ่อเนี่ยโอ้โห
หมอชีวกะ หมอพระพุทธเจ้า
ที่โอ้โหองค์ใหญ่แท้พ่ออ๋อเพิ่นจัดงานพุ่นน่ะค่ะสาวโอ้พุ่นน่ะเพศมิตรโตมิตรใหญ่พุ่นน่ะเห็นบ่
เกือบบ่หวิด
ไป ฮะ
เกือบบ่หวิด
เออไปไปพุ่นน่ะม่วนไปหันเพิ่นว่าขอบคุณค่ะนี่ไงม่วนนี่ถอยเข้านี่ติ
อืม
โอ้โหสุดยอดอีดีค่ะทุกคนตื่นเต้นแทนคุณชัยโยค่ะเอากันนี่ลงบ่เนี่ยเอาได้ยินเสียงบ่ค่ะค่ะพี่น้องโหแจ้งบ่ค่ะจ้างปางเลยค่ะเนี่ยค่ะของแท้ของแท้นี่เจ๊งเป้งนี่ค่ะเจ๊งเป้งนี่ค่ะเนี่ยนี่หมอชีวกะเห็นไหมคะทุกคนอ่าโอ้โหสุดยอดนะคะเนาะกำลังถอยรถค่ะไฟแสงสีค่ะทุกคนเดี๋ยวเมื่อนี้มีงานวัดค่ะโอ้โหนี่แป๊บนึงเด้อค่ะนี่ค่ะทุกคนเห็นแล้วนะคะนอนนะไปค่ะไปค่ะ
ลานุ่มยโสเด้อเศร้าเหงาราบ่เว้นวาง
ถึงแล้วเด้อค่ะทุกคนถึงแล้ว
สาว ยัง ส่งโอยว่าลาลังตาลูกแก้วแนมดูเดือนเลยเป็นสีลากล้องสมุดมาสะอื่น
นี่ โอ้ยน้องกล้อง
จ้องที่ส่องแน่
น้องกล้องน้องกล้องค่ะทุกคนน้องกล้องออกมาแล้วค่ะ
ลาภูเขายิ้มแย้มที่เขาสู่ระเบียงหอข้าก็น้องแฟนผม
น้องน้องกล้องออกมาแล้วเด้อค่ะทุกคนน้องกล้องออกมาแล้ว
ในจงน้ำ ทั้งเยิน
นี่ทางเข้าค่ะ มาหอดทางเข้าค่ะทุกคน
อ่ะจวดพี่น้องจวด
วันนี้ของใคร ป้า วันนี้บัตรสองร้อยบัตรสองร้อย วันนี้บัตรสองร้อยนะ นี่
ลำเบิดพี่น้องลำเบิดออกมาเลยนะใช้มองตาน้องที่รักน้องกับพันจะกาแล้ว
เยอะหน่อยเด้อค่ะ
จากที่สร้างของพี่เขา
แม่นี่แค่หน่อย
แต่คนแค่ไม่ได้เป็นลูกน้ำฟ้า
บอกค่ะมาถึงแล้วเด้อค่ะ
หอดมือนั้นผมจะหอดต้มต้มฟ้าจะค่อยลุกไปต่อยน้ำน้ำนองยืนมองน้ำตาไหลหยดยืนมองเขาโลดน้ำฟังสีหูส่วนเรายิงเกอมองเรื่องส่วนเรายิงเกอมองเรื่องใจรักมาละเมอละบังละพันทั่วนอนพันเกอเมื่อน้ำตาคำแสงน้ำคำขวดลำมาถึงแก้วขอหายปานสุดท้ายของสวรรค์ตั้งแต่
เมื่อนี้เป็นงานของกำนันแกเด้อค่ะ ทุกคนงานของกำนันแก
ใจเน่เรามี
เพิ่นต้องใช้รถอันนี้เนาะ
กะกระโดดหัวของเจ้าไม่ได้
ที่ภาคคนเก่ง
สองลูกเอา
ไอ้เมื่อเมื่อนี้มีฮอตนี่เด้อค่ะ ทุกคน มีฮอตที่ภาคคนเก่งเด้อค่ะเมื่อนี้
นี่นะเป็นไฟวงวง
น้องก้องกำลังออกมาค่ะ ทุกคน
จะบอก
สิเข้าว่าพ่อเขาว่า
รักของคนจนฟ้าไม่ได้
ฮะ ถ้าเขาวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดอีสานนครศรีเนาะ ได้นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเข้าเลยเด้อจ้า
เป็นผู้แพ้แต่ว่า
มีมีบ่ล่ะ
ที่น้องไปว่า
พบบ่ได้เนี่ยเอา
แพ้ละคือแพ้ละ
เราไปใจสแกนเอาก็ได้หรอก
เจ็บปวดในหัวใจพี่นางน้ำเจ็บ
เอาไม่กล้องแม่มานี่
รัก
เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปข้างในเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนเด้อค่ะ ทุกคนมาหอดหน้างานแล้วค่ะ